หลังจากได้ตะกรุดดอกนี้มาแล้วนะครับหลังจากที่ซื้อมาแล้วเนี่ยก็มาดูนะรายละเอียดนะครับ ก็ส่องดูด้วยกล้อง 10x ก็ต้องตกใจหน่อยนะครับ เพราะว่าเห็นลักษณะการแตกของลักเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ การแตกของลักเนี่ยชัดเจนเลยนะครับ ซึ่ง เมื่อเข้ากล้อง 100x นะครับ คือกล้อง 10x เนี่ยก็พอมองเห็นแล้วนะครับ แต่พอขยายด้วยกล้อง 100x เนี่ยชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ก็ทำให้ทราบว่าตะกรุดดอกนี้มีการสร้างตั้งแต่ในยุคแรกเลยนะครับ ปี 2480 นะครับ ก็คือมีอายุ 80 ปีขึ้นนะครับ ประมาณ 80 กว่าปีขึ้นนะครับ อายุรักนะครับที่มีอายุตั้งแต่ 80 กว่าปีขึ้นจะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าตะกรุดดอกนี้เป็นของหลวงพ่อนอ 100% นะครับ ไม่ใช่ของหลวงพ่อตาบแน่นอนนะครับ